ครับนี่เป็นบรรยากาศของ พี่น้อง
เพราะว่าญาติโยม
ญาติโยมของ
สายบุญสายธรรมสายทานกำลังทยอยกันมาเรื่อยๆ
ชาวบ้านเคียงใหญ่ของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ
ข้างหน้าก็มีหม่องนั่งอยู่
ยับออกจากกันนี้งำกัน งำกันอยู่บ้าน งำกันยับออกจากไหน ท่านผู้นำนะครับรองนายก สมบัติธนสิทธิ์นะครับก็มา ชมบรรยากาศตักบาตรนะครับคึกคัก พอดีบรรยากาศวันนี้ฝนตกนะครับก็เลย ตักบาตรในศาลานะครับ ก็จะดูคับแคบไปนิดนึง นะครับเป็นกิจกรรมดีๆของพี่น้องชาวบ้านเคียงใหญ่ของเรานะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยคือวันอาสาฬหบูชานะครับ ก็จะมีญาติโยมพี่น้อง มาร่วมทำบุญตักบาตร เยอะเป็นพิเศษนะครับวันนี้ บรรยากาศในศาลา ที่ปกติก็จะดูกว้างขวางนะครับแต่วันนี้จะดูคับแคบไปนิดหนึ่งนะครับ ครับ วันนี้จะเห็นมากหน้าหลายตานะครับเห็น แทบทุกท่านนะครับ รวมทำบุญนะครับ บรรยากาศข้างนอกก็มีนะครับฝนยังตกอยู่นะครับ
นี่ยังว่างอยู่เด้อแถวนี้ขยับขึ้นมาอีกผู้ที่มาทีหลัง ผู้ที่มาทีหลังก็ มีหมองได้ว่างเบิ่งเอาลงโลดนะ นั่งลงโลดมองได้ว่างถ้าเราบ่ขยับแล้ว มันก็จะบ่มีหมองนั่ง ขยับให้หมู่นั่งนะ ขึ้นมาทีหลัง แต่ผู้ช่วย
ดูบรรยากาศยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอิ่มบุญอิ่มศีล
มือหนึ่ง
อิ่มทานนะครับวันนี้
ญาติโยมมาร่วมทำบุญ
ญาติพี่น้องชาวบ้านเคียงใหญ่นะครับร่วมทำบุญ ตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ
ถือว่าเป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหะบางคนบางท่านก็บ่มีโอกาสได้มีเวลาวันธรรมดาแต่มีโอกาสมีเวลาในวันสำคัญ เป็นเจริญพร ถ้าทางในเต็มเจริญพรทางนอกก็ได้เด้อ ทางนอกศาลารวมบุญ เป็นทาง ลงคนบ่กล้ามานั่งกัน
บรรยากาศจะดูแออัดนิดนึงนะครับ
ช่วงนี้ก็ว่างอยู่นะ ว่างอยู่ได้
เนื่องจากปกติจะตักบาตรด้านนอกนะครับแต่วันนี้พอดีฝนตกก็เลย
แต่ประมาณ 50 คนอยู่เด้อ ข้างหน้า เจริญพรข้างหน้าโลดผู้ที่ตักบาตรแล้วก็ที่โตว่างแล้วก็มองได้ว่าง
ตักบาตรด้านในศาลานะครับ วันนี้เป็นวันอาสาฬหะก็เลย
นั่งโลดเด้อ นั่งโลด
ญาติพี่น้องสายบุญจะมาเยอะหน่อยก็เลยจะดูศาลาคับแคบเป็นนิดนึงนะครับนี่จะเป็นบรรยากาศของพี่น้องชาวบ้านเค็งใหญ่
แต่ใส่บาตรก็ยัง รอต่อแถวกันอยู่นะ
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ที่ร่วมกันทำบุญตักบาตร
ก็อาจจะว่าเด้อบอกดูในจักหน่อยเพราะว่าเป็นการจัดที่จัดระเบียบนะ
ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับในงาน วันอาสาฬหบูชานะครับ ดูสายธรรม
เฮาบ่ได้
สายทานจากญาติพี่น้องนะครับ
สถานที่ข้างนอก แต่เฮาจัดสถานที่ข้างใน บ่ได้กางเต็นท์ บ่ได้ เตรียมโต๊ะเตรียม ที่รองรับญาติโยมก็ถือว่าอากาศ อำนวยอย่างเพราะว่าเย็นดีบ่ร้อนแต่สถานที่ข้างในอาจ
บรรยากาศภาพกว้างๆนะครับ
เกการย่างเขาในเรื่องเกการที่ว่าง
บรรยากาศวันนี้ครับเห็น ทุกหน้าทุกตา กำลังแน่นศาลาครับตอนนี้ ญาติพี่น้องสายบุญสายศรัทธากำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ
ยกผ้าขวานมาวางไว้ฟังผีก็เป็นอย่างไรฟังสายมือพระพุทธรูปเพราะว่าพระขวานี่ขวาในซื่อนะ
อะไร บรรยากาศ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ใหญ่นวลกันมา ฮะ ผู้บ่เห็นนะผู้บ่เคยเห็นหน้าก็เห็นกันมานี่ มากันทุกฝ่าย ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับเด้อมื้อนี้วันสำคัญของพระพุทธศาสนา พี่น้องชาวบ้านเคียงใหญ่เด้อก็มาร่วมกันนะครับ ทำบุญตักบาตรนะครับดูบรรยากาศแน่นขนาดนะครับ ตักบาตรนะครับ องตา ตอนนี้ก็รอตักบาตรนะครับให้เสร็จรอบรรยากาศชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องสายบุญสายทาน
ได้รับทราบ ก็ถือว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวัน
ไปอยู่กับย่าไป
ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่ต้องไปทำไปอยู่กับย่าไปอย่าดื้อคนเยอะในวันนี้นี่
ได้แสดง
ห้ามดื้อนะ
พระธรรมจักร กัปปวัตตนสูตร พิจารณาอยู่ว่าเหตุจังไดสิได้โปรดสัตว์โลกได้ ศาสนาจึงจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ เพิ่นพิจารณาอยู่ตั้ง ใช้เวลาเกือบเป็นเดือนหานะ จึงได้บรรจบมาถึงมื้อนี้ ตามที่เพิ่นตามที่ญาติโยมพอรับทราบท่านได้เรียนทางพระพุทธศาสนา แล้ว จากพระบรมศาสดาแล้ว ก็จะบรรลุธรรมก่อน องค์อื่นๆนะ เพิ่นก็ได้เดินทาง ถ้าบ่คุยกันก็คงไปถามสารทุกข์สุขดิบกัน เพราะว่าโดนๆมาพอกัน เปรียบเสมือน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เพิ่นก็เลยอุปสมบทให้ท่านอัญญาโกณฑัญญะ เป็นพระรูปแรกเป็นพระองค์แรกในพระพุทธศาสนา อภินิหารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บังเกิดขึ้น เมื่อแต่เพิ่นเอ่ยว่าจาขึ้นมาผู้ใดจะบวชช่วงที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปสมบทให้
พ่อ มื้อนี้พอไม่หมองนั่งหรือยังไงนะ <laughs> พอถึงไล่ที่ยังไง
เพิ่นถึงได้กำเนิดพระพุทธศาสนาขึ้น เต็มร้อยก็คือมื้อนี้ ขึ้น15ค่ำเดือน8วันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8ก็คือมื้อนี้แต่ปีนี้เป็นปีอธิกมาส82หน ก็เลยเข้าพรรษา พร้อมกัน เพิ่นถึงได้การันตีว่า ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างบริบูรณ์แล้ว โดยมีพระพุทธคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระธรรมคือคำสั่งสอนคือแสดงธรรม โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า บทสวดคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มรรคมีองค์8ที่สอนชาวพุทธศาสนา ให้สอนว่าให้เฮาปฏิบัติตน เดินทางสายกลาง บ่ให้เดินทางสายตึง บ่ให้เดินทางสุดโต่ง บ่ให้เดินทาง